ท้องฟ้ากำลังจะมอบสิ่งที่พิเศษสุดให้กับเราวันนี้ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบห้า เราจะได้เห็นพระจันทร์เต็มดวงที่เข้มข้นและทรงพลังที่สุดของทั้งปี ไม่ใช่แค่ภาพที่งดงามตระการตาเท่านั้น แต่ยังเป็นประตูพลังงานที่จะส่งผลต่อเราแต่ละคนในวิธีที่ลึกซึ้งและเปลี่ยนแปลง มองขึ้นไปบนท้องฟ้าคืนนี้ พระจันทร์จะไม่ใช่แค่เต็มดวงแต่จะใหญ่ขึ้นอย่างมหัศจรรย์ส่องแสงด้วยความเข้มที่เกือบจะเหนือธรรมชาติปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นี้เกิดขึ้นเมื่ออดวงจันทร์มาถึงจุดที่ใกล้โลกที่สุดที่เรียกว่าเพอร์จีขณะที่อยู่ในช่วงจันทร์เต็มดวงผลลัพธ์คือพระจันทร์ที่ดูสว่างขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และใหญ่ขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับพระจันทร์เต็มดวงปกติ แต่พลังที่แท้จริงของเหตุการณ์นี้นั้นมากกว่าดาราศาสตร์ซูเปอร์มูนวันนี้เป็นจุดสูงสุดของพลังงานทั้งทางสายตาและการสั่นสะเทือนที่สะท้อนลึกลงไปในแก่นแท้ของเราเป็นเวลาหลายพันปีที่อารยธรรมโบราณได้สังเกตช่วงเวลาเหล่านี้ด้วยความทึ่งและความเคารพโดยรับรู้ว่าเป็นประตูสู่การเปลี่ยนแปลงและการเติบโตทางจิตวิญญาณ เมื่อพระจันทร์เข้าใกล้โลกมาสนามแม่เหล็กของมันจะมีอิทธิพลไม่เพียงแต่กับน้ำขึ้นน้ำลงของมหาสมุทรแต่ยังมีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงภายในตัวเราด้วยความใกล้ชิดนี้สร้างการจัดเรียงพลังงานที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่งขยายสัญชาตญาณความอ่อนไหวและการเชื่อมต่อภายในของเราเหมือนกับว่ามีไฟฉายจักรวาลที่ส่องสว่างตัวตนของเราเปิดเผยความจริงที่ปกติแล้วจะซ่อนอยู่ในเงามืดของชีวิตประจำวัน คุณอาจสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาบางที่ความฝันของคุณอาจจะชัดเจนและมีความหมายมากขึ้นบางที่คุณอาจจะรู้สึกถึงอารมณ์ที่เข้มข้นมากขึ้นหรือประสบกับช่วงเวลาแห่งความชัดเจนอย่างกระทันหันคุณอาจกำลังสังเกตเห็นรูปแบบตัวเลขซ้ำๆหรือความบังเอิญที่มีนัยสำคัญมากขึ้นนี่คือการแสดงออกของพลังงานจันทร์ที่เข้มข้นขึ้นเหมือนเป็นเมกโฟนจักรวาลที่ขยายสัญญาณและข้อความจากจักรวาล ซูเปอร์มูนทำหน้าที่เหมือนตัวขยายทั่วไปมันไม่ได้สร้างอะไรใหม่เพียงแต่เพิ่มความเข้มข้นสิ่งที่มีอยู่แล้วอารมณ์ที่คุณเก็บกดไว้อาจจะผุดขึ้นมาความเข้าใจที่หลับไหลอยู่อาจตื่นขึ้นการติดขัดของพลังงานที่คุณแบกไว้อาจจะชัดเจนขึ้นสร้างโอกาสที่สมบูรณ์แบบสำหรับการเยียวยาและการปลดปล่อย สำหรับคนที่อ่อนไหวจำนวนมากช่วงเวลานี้อาจดูท้าทายร่างกายตอบสนองต่อความใกล้ชิดของพระจันทร์ในแบบที่วัดได้คุณอาจกำลังประสบกับการเปลี่ยนแปลงในการนอนหลับความอ่อนไหวทางอารมณ์ที่เพิ่มขึ้นหรือแม้แต่ความรู้สึกทางกายที่ผิดปกติจงจำไว้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณว่าระบบพลังงานของคุณกำลังตอบสนองต่ออิทธิพลอันทรงพลังของเหตุการณ์ดวงดาวนี้ ซูเปอร์มูนวันนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเราแต่ละคนเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อจิตสำนึกร่วมของเราด้วยเป็นช่วงเวลาแห่งการเชื่อมต่อทั่วโลกเมื่อคนนับพันล้านมองไปยังท้องฟ้าเดียวกันและรู้สึกถึงพลังงานจันทร์เดียวกันการเกิดพร้อมกันนี้สร้างคลื่นของพลังงานที่เป็นหนึ่งเดียวซึ่งสามารถเป็นตัวเร่งให้เกิดการเคลื่อนไหวร่วมกันการตื่นรู้ทางสังคมและความรู้สึกลึกๆของความเป็นหนึ่งเดียวของโลก ลองคิดดูแสงเดียวกันที่สัมผัสผิวของคุณในขณะนี้กำลังสัมผัสผู้คนในทุกทวีปเชื่อมโยงเราผ่านกาลเวลาและอวกาศมีบางอย่างที่สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้งในความเป็นจริงทางจักรวาลที่เราแบ่งปันกันนี้ หากคุณสามารถเชื่อมโยงกับสิ่งที่ผมแชร์มาจนถึงตอนนี้ให้คอมเมนต์ว่าเชื่อมต่อสุดๆการตอบกลับนี้ช่วยให้ผมสร้างเนื้อหาที่สอดคล้องกับประสบการณ์และความสนใจของคุณ อิทธิพลของซูเปอร์มูนนี้จะรู้สึกได้ทุกคนแต่บางคนจะรู้สึกถึงผลกระทบด้วยความเข้มข้นพิเศษผู้ที่เกิดภายใต้ราศีสิงห์กันและกุมจะประสบกับพลังงานนี้เหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาที่ทรงพลังสำหรับการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอก สำหรับคนราศีสิงห์นี่เป็นช่วงเวลาของการเพิ่มความเจิดจรัสส่วนตัวแต่ก็เป็นการเผชิญหน้ากับความไม่มั่นคงลึกๆด้วยแสงของซูเปอร์มูนส่องสว่างทั้งพลังและความเปราะบางของคุณสร้างโอกาสพิเศษสำหรับการผสมผสานและการเยียวยา คนราศีกันจะรู้สึกถึงแรงกระตุ้นในการจัดระเบียบชีวิตของพวกเขาใหม่ทำให้จุดประสงค์ชัดเจนขึ้นและสร้างกิจวัตรใหม่ที่ให้เกียรติตัวตนที่แท้จริงเป็นเวลาของการจัดเรียงระหว่างการกระทำประจำวันและภารกิจชีวิตของคุณ สำหรับคนราศีกุมซูเปอร์มูนนี้กระตุ้นจิตวิญญาณแห่งนวัตกรรมและการปฏิวัติของคุณคุณอาจรู้สึกถึงความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะทำลายรูปแบบที่จำกัดและสร้างสิ่งใหม่ล่าสุดขึ้นมาไม่ใช่แค่สำหรับตัวเองแต่สำหรับส่วนรวมด้วย ไม่ว่าราศีของคุณจะเป็นอะไรนี่คือหน้าต่างดวงดาวที่จะเข้าถึงภูมิปัญญาภายในและรับคำตอบที่คุณกำลังมองหาพลังงานที่ขยายของซูเปอร์มูนช่วยให้การละลายอุปสรรคระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกง่ายขึ้นทำให้เกิดความเข้าใจเชิงลึกและการเชื่อมโยงแบบสัญชาตญาณ จะใช้ประโยชน์จากพลังงานที่ทรงพลังนี้ให้ได้มากที่สุดได้อย่างไรขอแชร์การปฏิบัติบางอย่างที่อาจช่วยให้คุณใช้พลังจันทร์นี้เพื่อการเปลี่ยนแปลงในทางบวก ประการแรกหาเวลาที่จะอยู่ในความเงียบและการรับการทำสมาธิภายใต้แสงจันทร์เต็มดวงเป็นการปฏิบัติที่เก่าแก่และทรงพลังหาสถานที่เงียบสงบที่คุณสามารถมองเห็นพระจันทร์ได้หากเป็นไปได้หรือเพียงแค่เชื่อมต่อกับพลังงานของมันโดยรู้ว่ามันอยู่ที่นั่นส่องแสงบนท้องฟ้าหายใจลึกๆและปล่อยให้แสงจันทร์อาบร่างของคุณจินตนาการแสงสีเงินนี้เติมเต็มทุกเซลล์ในร่างกายของคุณละลายการติดขัดและฟื้นฟูสมดุลธรรมชาติของคุณ การจดบันทึกเป็นเครื่องมืออีกอย่างที่มีคุณค่าในระหว่างประตูจันนี้เขียนความคิดข้อมูลเชิงลึกและความตั้งใจของคุณถามตัวเองว่าอะไรที่ต้องได้รับการส่องสว่างในชีวิตของฉันตอนนี้รูปแบบอะไรที่ฉันพร้อมจะปล่อยวางเมล็ดพันธุ์อะไรที่ฉันต้องการจะปลูกในวัฏจักรนี้ การเขียนช่วยให้คุณจับและยึดการดาวน์โหลดทางสัญชาตญาณที่มาถึงในช่วงเวลาที่ขยายนี้ ตั้งความตั้งใจที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจงพลังงานของซูเปอร์มูนมีพลังพิเศษสำหรับการแสดงออกและทำให้ความปรารถนาที่สอดคล้องกับประโยชน์สูงสุดของคุณเป็นจริงกำหนดความตั้งใจของคุณในภาษาเชิงบวกและปัจจุบันเหมือนกับว่ากำลังเกิดขึ้นแล้วจำไว้ว่าพระจันทร์ไม่ได้สร้างความปรารถนาของคุณมันเพียงแค่ขยายพลังงานที่คุณกำลังปล่อยออกมาเท่านั้น ประเพณีทางจิตวิญญาณหลายแห่งแนะนำพิธีกรรมเชิงสัญลักษณ์ในระหว่างพระจันทร์เต็มดวงคุณสามารถทำงานกับคริสตัลเช่นเซเลนไนหรือมูนสโตนซึ่งมีความสอดคล้องกับพลังงานจันทร์คุณสามารถสร้างแท่นบูชาเล็กๆด้วยวัตถุที่มีความหมายซึ่งเป็นตัวแทนของความปรารถนาและความตั้งใจของคุณหรือเพียงแค่จุดเทียนสีขาวเป็นสัญลักษณ์ของแสงสว่างและความชัดเจนที่คุณกำลังเชิญเข้ามาในชีวิตของคุณ น้ำได้รับอิทธิพลอย่างลึกซึ้งจากพระจันทร์และคุณเองก็ประกอบด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่การอาบน้ำพิธีกรรมด้วยเกลือหรือน้ำมันหอมระเหยอาจเป็นวิธีที่ทรงพลังในการทำความสะอาดพลังงานของคุณและดูดซึมการสั่นสะเทือนของจันทร์ขณะที่อาบน้ำจินตนาการถึงพลังงานที่หนาแน่นหรือหยุดนิ่งกำลังละลายและถูกแทนที่ด้วยแสงสีเงินฟื้นฟูของพระจันทร์ จำไว้ด้วยว่าพลังงานที่เข้มข้นนี้อาจนำอารมณ์หรือความทรงจำที่ถูกเก็บกดมาสู่พื้นผิวหากคุณรู้สึกว่าอารมณ์ท่วมท้นในช่วงนี้ให้ปฏิบัติการดูแลตนเองอย่างอ่อนโยนอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกโดยไม่ตัดสินความเปราะบางนี้เป็นประตูสู่การเยียวยาอย่างลึกซึ้งเมื่อแง่มุมที่มืดถูกนำมาสู่แสงสว่างเพื่อการเปลี่ยนรูป ผลกระทบของซูเปอร์มูนไม่ใช่แค่ทางจิตวิญญาณหรืออารมณ์เท่านั้นแต่ยังแสดงออกทางกายภาพบนโลกของเราด้วยน้ำขึ้นน้ำลงในมหาสมุทรจะสูงขึ้นและต่ำลงกว่าปกติแสดงให้เห็นถึงอำนาจแรงโน้มถ่วงที่เพิ่มขึ้นของพระจันทร์การวิจัยบางอย่างบ่งชี้ถึงการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในกิจกรรมแผ่นดินไหวระหว่างซูเปอร์โนวาแม้ว่าความสัมพันธ์เหล่านี้ยังอยู่ในการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ในร่างกายมนุษย์คนที่อ่อนไหวอาจประสบกับการเปลี่ยนแปลงชั่วคราว เช่นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการนอนหลับความอ่อนไหวเพิ่มขึ้นปวดหัวหรือความรู้สึกกดดันการแสดงออกทางกายภาพเหล่านี้เป็นการเตือนว่าเราเชื่อมต่อกับจังหวะของจักรวาลลึกซึ้งแค่ไหน เพราะท้ายที่สุดแล้วเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติไม่ได้แยกจากมัน ซูเปอร์มูนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเชื่อมต่อกับร่างกายและความต้องการของคุณฝึกการกินอย่างมีสติการเคลื่อนไหวอย่างตั้งใจและการพักผ่อนที่เพียงพอร่างกายของคุณกำลังประมวลผลพลังงานที่เข้มข้นและสมควรได้รับการดูแลพิเศษในช่วงเวลานี้ น่าสนใจที่ได้สังเกตว่าเหตุการณ์ทางดาราศาสตร์เช่นนี้ได้รับการเคารพตลอดประวัติศาสตร์มนุษย์ตั้งแต่วิหารเมกาลิธิกที่จัดแนวกับวัฏจักรรันไปจนถึงพิธีจันทร์ที่ปฏิบัติในประเพณีทางจิตวิญญาณต่างๆบรรพบุรุษของเราเข้าใจถึงอิทธิพลอันลึกซึ้งของพระจันทร์ต่อประสบการณ์บนโลกของเราพระจันทร์มีความเกี่ยวข้องกับสัญชาตญาณความศักดิ์สิทธิ์ของความเป็นหญิงวัฏจักรธรรมชาติและจิตวิญญาณเองในวัฒนธรรมโบราณหลายแห่งมันเป็นตัวแทนของเทพเจ้าเซเลเน่สำหรับชาวกรีกจันทราสำหรับชาวฮินดูฉางเอ๋อสำหรับชาวจีนประเพณีเหล่านี้ตระหนักว่าพระจันทร์ไม่ใช่แค่วัตถุท้องฟ้าแต่เป็นสัญลักษณ์ที่มีชีวิตของพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเกิดใหม่ เช่นเดียวกับที่พระจันทร์ผ่านช่วงของความมืดและแสงสว่างเราก็ประสบกับวัฏจักรธรรมชาติของการมองเข้าไปในตนเองและการแสดงออกการถอยหลังและการขยายซูเปอร์มูนวันนี้เตือนเราว่าวัฏจักรเหล่านี้ศักดิ์สิทธิ์และจำเป็นสำหรับการเติบโตทางจิตวิญญาณของเรา หลายคนที่ติดตามช่องนี้อยู่ในการเดินทางลึกซึ้งของการค้นพบตนเองและการเติบโตทางจิตวิญญาณหากคุณต้องการเจาะลึกการเชื่อมต่อของคุณกับพลังงานจักรวาลเหล่านี้และรับเนื้อหาพิเศษเกี่ยวกับวิธีการนำทางประตูพลังงานเช่นนี้ลองพิจารณาเข้าร่วมคลับสมาชิก YouTube ของเรา มูลค่าของการมีส่วนร่วมของคุณในฐานะสมาชิกยังช่วยให้เราสามารถสร้างเนื้อหาคุณภาพฟรีสำหรับทุกคนต่อไปทำให้ภารกิจของเราในการยกระดับจิตสำนึกส่วนรวมสำเร็จเป็นวิธีสนับสนุนงานนี้ในขณะที่คุณก็เจาะลึกในการเดินทางของตัวเองคุณจะพบลิงก์เพื่อเป็นสมาชิกในคำอธิบายวิดีโอนี้และในความเห็นแรกที่ปักหมุดไว้ ขณะที่คืนดำเนินไปและซูเปอร์มูนถึงจุดที่สว่างที่สุดบนท้องฟ้าให้ตัวเองรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ของช่วงเวลานี้เรากำลังอยู่ในเหตุการณ์จักรวาลพิเศษการเต้นรำระหว่างโลกและเพื่อนท้องฟ้าที่สร้างแรงบันดาลใจและความเคารพตั้งแต่เริ่มต้นมนุษยชาติ ซูเปอร์มูนวันนี้เชิญเราให้มองไปไกลกว่าความกังวลในชีวิตประจำวันและเชื่อมต่อใหม่กับความลึกลับอันกว้างใหญ่ที่เราเป็นส่วนหนึ่งมันเตือนเราว่าแม้ว่าการดำรงอยู่แต่ละคนของเราจะสั้นแต่เราเชื่อมต่อกับสิ่งที่ใหญ่กว่ามากกับวัฏจักรนิรันดร์ของจักรวาลที่มีอยู่ก่อนหน้าเราและจะดำเนินต่อไปยาวนานหลังจากเรา นี่เป็นโอกาสที่จะปรับแต่งความถี่ของคุณทำให้วิสัยทัศน์ของคุณชัดเจนและปรับตัวให้เข้ากับจุดประสงค์ที่สูงขึ้นของคุณเหมือนกับที่พระจันทร์สะท้อนแสงของดวงอาทิตย์คุณก็สามารถสะท้อนแสงภายในที่แท้จริงของคุณสู่โลกได้ คุณรู้หรือไม่ว่าซูเปอร์มูนได้รับการเคารพจากวัฒนธรรมโบราณเกือบทั้งหมด ชาวเมกาลิธิกสร้างสโตนเฮนจ์และวงหินอื่นๆที่จัดแนวอย่างแม่นยำกับวัฏจักรจันทร์วิหารมายามีห้องพิเศษที่เฉพาะแสงจันทร์เต็มดวงเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ในช่วงเวลาศักดิ์สิทธิ์บางช่วงของปีชาวอียิปต์โบราณฉลองเทศกาลเพื่อเป็นเกียรติแก่คอนสู่เทพเจ้าจันทร์ของพวกเขาในช่วงจันทร์ที่ทรงพลังที่สุดของปี อารยธรรมโบราณเหล่านี้รับรู้ในสิ่งที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่เพิ่งเริ่มตรวจสอบวัตถุท้องฟ้ามีอิทธิพลอย่างลึกซึ้งต่อประสบการณ์บนโลกของเราตั้งแต่วงจรชีวภาพไปจนถึงอารมณ์และสภาวะจิตสำนึกของเรา การศึกษาร่วมสมัยแสดงให้เห็นว่าในระหว่างซูเปอร์มูนคลื่นสมองของมนุษย์แสดงรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยโดยเฉพาะในเฟสทีตาและเดลต้าซึ่งเกี่ยวข้องกับสภาวะสมาธิลึกและการนอนหลับที่ฟื้นฟูไม่น่าแปลกใจที่หลายคนรายงานความฝันที่ชัดเจนและประสบการณ์ทางสัญชาตญาณที่เข้มข้นขึ้นในช่วงเวลาเหล่านี้ เพื่อใช้ประโยชน์จากช่วงเวลานี้ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นลองสร้างพิธีกรรมส่วนตัวที่ให้เกียรติการเชื่อมต่อของคุณกับวัฏจักรจักรวาลสิ่งนี้ไม่จำเป็นต้องซับซ้อนความเรียบง่ายมักจะมีพลังมากที่สุด คุณอาจเริ่มต้นด้วยการสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์แท่นบูชาชั่วคราวเล็กๆที่มีวัตถุที่เป็นตัวแทนของธาตุต่างๆเทียนสำหรับไฟหินสำหรับดินธูปสำหรับอากาศและแก้วน้ำเล็กๆสำหรับน้ำเพิ่มสิ่งของส่วนตัวที่มีความหมายซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความตั้งใจและความปรารถนาของคุณสำหรับวัฏจักรกรันทอนี้ นั่งเงียบๆหน้าพื้นที่นี้และหายใจลึกๆจินตนาการแสงของซูเปอร์มูนเติมเต็มร่างกายและออร่าของคุณปล่อยให้แสงนี้เปิดเผยสิ่งที่ต้องเห็นรักษาสิ่งที่ต้องเยียวยาและสร้างแรงบันดาลใจให้กับสิ่งที่ต้องการแสดงออกผ่านตัวคุณ นักปฏิบัติทางจิตวิญญาณหลายคนใช้ช่วงเวลานี้ในการเก็บน้ำจันทร์เพียงแค่วางภาชนะแก้วที่มีน้ำกรองภายใต้แสงจันทร์เต็มดวงโดยตรงปล่อยให้มันดูดซับการสั่นสะเทือนของจันน้ำนี้สามารถใช้ดื่มเติมในการอาบน้ำพิธีกรรมหรือพรมในพื้นที่ที่คุณต้องการเพิ่มพลังงานในวันต่อต่อ ไป ในประเพณีแบบชามานิสซูเปอร์มูนถือเป็นช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบในการทำงานกับกลองและเสียงเยียวยาความถี่ที่เป็นจังหวะของกลองผสมกับพลังงานที่ขยายของซูเปอร์มูนสามารถช่วยให้เกิดสภาวะจิตสำนึกที่เปลี่ยนไปและการเดินทางภายในที่ลึกซึ้งหากคุณมีกลองหรือเครื่องดนตรีอื่นๆลองเล่นตามสัญชาตญาณภายใต้แสงจันทร์ปล่อยให้ร่างกายและจิตวิญญาณของคุณเคลื่อนไหวอย่างกลมกลืนกับจังหวะของจักรวาล คริสตัลตอบสนองเป็นพิเศษต่อพลังงานจันทร์เซเลนไนมูนสโตลาปราโดไรต์และคริสตัลควอตซ์มีความสอดคล้องกับการสั่นสะเทือนของจันทร์เป็นพิเศษคุณสามารถวางพวกมันไว้ใต้แสงจันทร์โดยตรงเพื่อทำความสะอาดและเติมพลังงานหรือนั่งสมาธิโดยถือพวกมันไว้เพื่อขยายการเชื่อมต่อของคุณกับความถี่ของจันทร์ ซูเปอร์มูนนี้ยังเสนอโอกาสพิเศษในการฝึกการให้อภัยทั้งต่อตัวคุณเองและผู้อื่นพลังงานจันทร์ส่องสว่างเงาของเรานำรูปแบบความเชื่อและความทรงจำที่เราอาจเก็บกดไว้สู่จิตสำนึกแทนที่จะต่อต้านกระบวนการนี้ให้ยอมรับมันว่าเป็นโอกาสสำหรับการปล่อยวางและการเปลี่ยนรูป เขียนลงบนกระดาษถึงสิ่งที่คุณต้องการปล่อยวางความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับใช้อีกต่อไปรูปแบบความคิดที่จำกัดความกลัวที่ขัดขวางการเติบโตของคุณอ่านออกเสียงแต่ละรายการรับรู้การมีอยู่ในชีวิตของคุณและบทเรียนที่มันนำมาจากนั้นด้วยความกตัญญูเผากระดาษนี้อย่างปลอดภัยเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงและการปล่อยวางจำไว้ว่าพลังงานของซูเปอร์มูนยังคงมีพลังประมาณสามวันก่อนและสามวันหลังจุดสูงสุดเรากำลังอยู่ในประตูพลังงานที่ยาวประมาณหนึ่งสัปดาห์นี่หมายความว่าคุณมีเวลาที่จะทำงานกับพลังงานเหล่านี้ปล่อยให้กระบวนการเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติโดยไม่มีแรงกดดันหรือความรีบเร่ง พระจันทร์ยังควบคุมสัญชาตญาณและความสามารถทางจิตของเราในระหว่างซูเปอร์มูนนี้คุณอาจประสบกับความชัดเจนทางสัญชาตญาณที่เพิ่มขึ้นความฝันที่ทำนายหรือข้อมูลเชิงลึกที่น่าประหลาดใจเก็บบันทึกไว้ข้างเตียงของคุณเพื่อบันทึกข้อความที่ได้รับระหว่างการนอนหลับหรือในช่วงเวลาระหว่างการนอนและการตื่นเมื่อม่านระหว่างจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกบางลง สำหรับผู้ที่ทำงานกับไพ่ทาโร่หรือเครื่องมือทำนายอื่นๆซูเปอร์มูนขยายความแม่นยำและความลึกของพวกมันอย่างมีนัยสำคัญนี่เป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมในการอ่านที่มุ่งเน้นไปที่คำถามที่ลึกที่สุดของคุณหรือเส้นทางที่คลี่คลายข้างหน้าคุณในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า การฝึกความเงียบอาจเป็นหนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดในการให้เกียรติประตูจันนี้ในสังคมที่มีเสียงดังและเชื่อมต่อตลอดเวลาของเราการสร้างพื้นที่สำหรับความเงียบเป็นการกระทำที่ปฏิวัติจัดเวลาอย่างน้อย ยี่สิบ นาทีในระหว่างซูเปอร์มูนเพื่อนั่งในความเงียบสมบูรณ์ไม่มีเพลงไม่มีสิ่งรบกวนเพียงแค่คุณและแสงจันทร์ในพื้นที่แห่งความเงียบนี้ข้อความที่ลึกที่สุดสามารถเกิดขึ้นได้ ซูเปอร์มูนยังเชิญชวนให้เรารับรู้ถึงการเชื่อมต่ออย่างลึกซึ้งกับส่วนรวมในขณะที่เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนจะแยกจากกัน ความจริงแล้วเราเป็นส่วนประกอบของจิตสำนึกร่วมที่กว้างใหญ่เมื่อคุณปรับตัวเข้ากับพลังงานจันทร์คุณกำลังมีส่วนร่วมในสนามจิตสำนึกทั่วโลกในเวลาเดียวกันจินตนาการว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายแสงของโลกนี้ส่งคลื่นแห่งความรักการเยียวยาและความกลมกลืนไปยังสิ่งมีชีวิตทั้งหมด อนุญาตให้ตัวเองมีความเปราะบางในช่วงเวลานี้ซูเปอร์มูนขอให้เราเป็นตัวของตัวเองเพื่อถอดหน้ากากออกและเป็นตัวของเราอย่างแท้จริงพร้อมด้วยความรุ่งโรจน์และข้อบกพร่องทั้งหมดของเราความเปราะบางนี้ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่เป็นพลังที่ลึกซึ้งเพราะมันช่วยให้การเยียวยาและการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเกิดขึ้นได้ หากคุณกำลังผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านหรือความไม่แน่นอนในชีวิตของคุณซูเปอร์มูนเสนอช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบในการโอบกอดสิ่งที่ไม่รู้ด้วยความมั่นใจเช่นเดียวกับที่พระจันทร์เดินทางอย่างต่อเนื่องระหว่างแสงและเงาเราก็ได้รับเชิญให้โอบกอดวัฏจักรธรรมชาติของการสิ้นสุดและการเริ่มต้นใหม่ความตายและการเกิดใหม่ซึ่งเป็นลักษณะของการเดินทางทางจิตวิญญาณที่แท้จริงทั้งหมด เพื่อสรุปผมอยากเชิญชวนให้คุณดูดซับพลังงานพิเศษของคืนนี้จริงๆออกไปสังเกตซูเปอร์มูนหากเป็นไปได้รู้สึกถึงการมีอยู่ของมันเปิดรับข้อความของมันและจำไว้ว่าคุณเองก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลอันยิ่งใหญ่นี้น้ำขึ้นน้ำลงภายในของคุณตอบสนองต่อจังหวะเดียวกันที่ขับเคลื่อนมหาสมุทร ซูเปอร์มูนเช่นวันนี้เป็นประตูหน้าต่างแห่งโอกาสจักรวาลที่เอเชียให้ขยายออกไปนอกขอบเขตปกติของการรับรู้และจิตสำนึกพวกมันเตือนเราว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตหลายมิติสามารถรับรู้และมีปฏิสัมพันธ์กับความเป็นจริงที่อยู่เหนือม่านของการรับรู้ธรรมดา สำหรับผู้ที่ต้องการเจาะลึกในการเดินทางจักรวาลนี้และรับเนื้อหาพิเศษเกี่ยวกับวิธีการนำทางประตูพลังงานเช่นนี้คลับสมาชิก YouTube ของเรามีวิดีโอพิเศษการนั่งสมาธิแบบมีผู้นำและพิธีกรรมโดยละเอียดลิงก์อยู่ในคำอธิบายและในความเห็นแรกที่ปักหมุดไว้ ขอบคุณอย่างลึกซึ้งที่แบ่งปันช่วงเวลาพิเศษนี้กับผมหากเนื้อหานี้สอดคล้องกับคุณกดไลค์แชร์กับคนที่อาจได้รับประโยชน์จากข้อมูลเหล่านี้และสมัครสมาชิกสำหรับการสำรวจเพิ่มเติมเกี่ยวกับความลึกลับของจักรวาลและจิตสำนึกของมนุษย์ จนกว่าจะถึงประตูจักรวาลครั้งต่อไปจงส่องแสงเฉพาะตัวของคุณต่อไปพระจันทร์เตือนเราว่าแม้ในช่วงเวลาแห่งความมืดแสงสว่างจะกลับมาเสมอสว่างกว่าที่เคย